สวัสดีพี่เพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP พิเศษนะครับ EP ที่146นะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ200 บาทนะครับ2รายการ300นะครับรายการละ200 บาทนะครับ2รายการ300 บาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 084 903 7676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ที่เข้ามาชมและช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ องค์แรกนะเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่าๆนะหมายเลข1นะครับ สมเด็จเก่าหมายเลข1นะครับ สวยคมนะครับเกล็ดตะลุซุ้มนะครับ หมายเลข2เป็นสมเด็จหลวงปู่โตะนะครับ สมเด็จหลวงปู่โตะนะครับ หมายเลข3นะเป็นสมเด็จวัดเกศชโยนะครับ หมายเลข5นะเป็นเหรียญปลอดภัยหลวงพ่อสว่างนะครับ เหรียญปลอดภัยหลวงพ่อสว่างนะครับหมายเลข4นะครับ หมายเลข5นะเป็น พระเนื้อผงเก่านะคล้ายๆ พิมพ์คล้ายๆวัดพับนะครับจะเป็นเนื้อองค์ใหญ่นะครับ เนื้อผงนะครับ หมายเลข6นะครับเป็น พระผงสุพรรณนะครับ เนื้อดินนะครับ หมายเลข7นะครับเป็นหลวงพ่อกวยนะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ หมายเลข8นะครับเป็นพระกิ่งเก่านะครับ กิ่งเก่าไม่ทราบที่นะครับนี่ครับ เนื้ออมเขียวอมเหลืองอมแดงนะครับนี่ครับมีตัวใบนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ200 บาทนะครับ เก่าไม่ทราบที่นะครับหมายเลข8นะครับ หมายเลข9นะครับเป็นพระกิ่ง เหมือนกันนะครับเป็นพระกิ่งให้ประทานพรนะครับ มีแต่งนะครับ อุดกิ่งนะครับ มี คล้ายบาตรน้ำมนต์นะครับเนี่ย หมายเลข10นะครับเป็น พระวัดพับนะครับเนี่ย ผงวัดพับนะครับหมายเลข10นะครับ หมายเลข11นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อว่านนะครับ นี่ครับหลังโรยแร่นะครับ12ก็เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเหมือนกันนะครับ หลังโรยแร่นะครับ13นะครับเป็นหลวงปู่หมุนนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับ เป็นพระผงหลวงปู่หมุนนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ14นะครับเป็นแค่นางพญานะครับเนี่ยเลี่ยมเก่ามานะครับเลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้มานะครับ เนื้อผงนะครับออกสีขาวๆนะครับเนี่ย เก่าไม่ทราบที่นะครับเนี่ยเลี่ยมสมัยโบราณนะครับ หมายเลข15นะครับเป็นพระอาจารย์ลีนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ หลังยันดวงนะครับ พระอาจารย์ลีนะครับหลังยันดวงนะครับ หมายเลข16นะครับเป็น พ่อสำริดนะครับเนื้อเมฆพัดนะครับ หลังยันนะครับ หลวงพ่อสำริดเนื้อเมฆพัดหลังยันนะครับ17นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องนะครับวัดจุฬามณีนะครับตอกโคดนะครับ เหรียญหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีปี2017นะครับ ตอกโคดนะครับ หมายเลข18นะครับ เป็นพระกุนะครับ เป็นพระกำแพงเม็ดมะลื่นนะครับ เนื้อสีดำนะครับเนื้อออกสีดำเป็นเนื้อผงนะครับ เนื้อผงสีดำนะครับกำแพงเม็ดมะลื่นนะครับ19นะครับเป็นพระชัยนะครับ พระชัยหล่อไม่ทราบที่นะครับ20นะครับเป็น หลวงพ่อฤาษีนะครับเนื้อดินนะครับสมเด็จองค์ปฐมนะครับยุคต้นนะครับ20นะครับ เป็นพิมพ์ ขี่กิเลนนะครับเนี่ยทรงกิเลนนะครับ21นะครับเป็น หลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขีตานะครับสภาพใช้นะครับ22นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับ ตัดจอด้านล่างนะครับ22นะครับ23นะครับเป็นพระปิตานะครับ เป็นพระปิตาลอยองค์นะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ24เป็นหลวงพ่อคูณนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณปี26นะครับ วัดบ้านบุนะครับกระไหลทองนะครับ เป็นเหรียญเก่าพศลึกนะครับหลวงพ่อคูณวัดบ้านบุกระไหลทองนะครับปี26นะครับ25เป็น สมเด็จหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับ26นะครับเป็นเหรียญรูปหล่อนะครับรูปหล่อปั๊มนะครับหลวงพ่อคงนะครับ วัดตะเคราะห์นะครับ หลวงพ่อคงวัดตะเคราะห์นครราชสีมานะครับเนี่ยครับ รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อคงวัดตะเคราะห์นะครับ กระไหลทองนะครับ27เป็นนางพญาเก่านะครับ มีลาดินมีแร่ดอกมะขามครับ27ครับ28เป็นพระลีลานะครับ เป็นพระลีลานะครับไม่ใช่เป็นพระกรุนะครับเนี่ย เก่ามันนะครับ คมลึกนะครับ29นะครับเป็น นางพญาเหมือนกันนะครับ เป็นสภาพใช้นะครับ30เป็นหลวงพ่อโตนะครับ เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อโตนะครับ 31นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นพระหล่อนะครับเนี่ย เป็นพระหล่อนะครับ พิมพ์เตารีดนะครับ หลังตัวหนังสือนะครับ32เป็น จอบหลวงพ่อเงินนะครับ จอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เก่านิ่งนะครับ33นะครับเป็น พระหลวงปู่เผือกนะครับวัดกิ่งแก้วนะครับกุศาเล็กนะครับ กุศาหลวงปู่เผือกนะครับ รายการละ200 บาทนะครับของรายการ300 บาทนะครับ34เป็นพระปิดตานะครับ หลังจานนะครับเป็นเนื้อผงนะครับ35นะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จหลวงพ่อพิงนะครับวัดบางประกอบนะครับหลังจานนะครับ สมเด็จหลวงพ่อพิงนะครับเนี่ยจะเป็นจุดๆนะครับฐานนะครับวัดบางประกอบนะครับหลังจานนะครับ36นะครับเป็น พระพุทธหลวงพ่อเนียมนะครับเป็นพระเนื้อตะกั่วนะครับ พระพุทธหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับ สุพรรณบุรีนะครับเนื้อตะกั่วนะครับ37เป็น เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ พระอาจารย์ทิมนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับ ปี09นะครับหลวงปู่ทวดหลังอาจารย์ทิมปี09นะครับเนื้ออัลปาก้านะครับ คมลึกนะครับ38นะครับเป็นพระวัดถ้ำเสือนะครับพิมพ์เล็กนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับเนี่ย พระถ้ำเสือพิมพ์เล็กเนื้อดินนะครับเนี่ย มีกรวดมีหินนะครับ39เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับตรงนี้นะครับ อันนี้มีคราบดินคราบผงคราบฝุ่นนะครับเกาะนะครับ40นะเป็นตะกรุดหนังเสือนะครับเนี่ย หนังเสือลงรักนะครับ เป็นตะกรุดหนังเสือนะครับลงรักนะครับ แห้งเก่าแล้วนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ 084 903 7676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รายการละ 200 บาทนะครับ2รายการ 300 บาทนะครับ นำมาแบ่งปันในวันนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ